สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันสูตรหลักร้อยบนนะคะ วันนี้นะคะพี่ช้างก็จะมาสรุปสามตัวบนทุกสูตรให้นะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะมีเทียบชนกันนะคะสองตัวมาตัวนะคะ สูตรอันนี้จะมีอยู่สามตัวเราก็จะเอามาเทียบชนกับสูตรนี้นะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หากว่ามีตัวที่ชอบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ส่วนที่เราเอามาตั้งเอามาคำนวณนะคะ เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ มันไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะที่เราเอามาตั้งค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันที่เราเอามาตั้งนะคะ อ่าเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูวิธีการบวกกันนะคะ ส่วนตัวนี้จะบวกสองครั้งนะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้บวกกันสองครั้งนะคะแปดบวกแปดนะคะบวกหนึ่งนะคะแล้วก็บวกแปดนะคะก็เป็นห้าศูนย์นะคะ ก็ประมาณนี้นะงวดที่หนึ่งนะคะ มางวดที่สองนะคะอันนี้ก็บวกกันสองครั้งนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้านะคะแล้วก็บวกเจ็ดนะคะก็ลงท้ายเลขหกนะหกหนึ่งนะ มาดูอีกงวดที่เพิ่งออกไปนะคะเอาหกนี้บวกกันสองครั้งนะคะบวกหกนะคะแล้วก็บวกเก้านะคะก็ลงท้ายเลขเจ็ดนะคะเจ็ดสองค่ะออกแบบนี้นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะก็เอาสองมามาบวกกันสองครั้งนะคะบวกหกบวกหกนะคะก็ลงท้ายเลขหกค่ะหกหนึ่งนะคะเฉพาะสูตรนี้นะเรามาดูสูตรที่สองกันนะคะท่านผู้ชม สูตรที่สองนะคะนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะที่เราเอามาตั้งค่ะ แบบนี้นะ ทั้งหกตัวทั้งหกตัวนี่เลยนะคะท่านผู้ชม นะ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งค่ะเอามาบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะ แปด เก้าศูนย์ค่ะ ตัวที่สองค่ะเอาหนึ่งบวกแปดนะคะเป็นเก้าค่ะเอาเก้าบวกสามเอ่อบวกสี่นะคะเก้าบวกสี่เป็นสามค่ะ สาม สี่ห้าค่ะ เข้าทั้ง สองตัวเลยนะ นี่ นี่นะ อ่ะทีนี้มาดูกันงวดที่ สามนะคะ เอาห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองค่ะเอามาบวก สามอีกทีนะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้า หกเจ็ดค่ะ อ่านี้ก็มาสองตัวเห็นไหมคะ อ่าตัวนี้เห็นไหมคะ เนาะมาร้อยหน่วยนะคะอันนี้ก็มาร้อยหน่วยนะคะส่วนนี้จะมาร้อยสิบค่ะท่านผู้ชม อ่ามาดูกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอาหกบวกเก้าเป็นห้าค่ะเอาห้ามาบวก เจ็ดนะคะก็เป็นสองค่ะ สอง สามสี่ค่ะอ่าถ้ามันเบิ้ลแบบนี้ก็ มาแค่หลักร้อยนะคะ อืม ดูงวดที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชม เอาหกบวกหกนะคะแล้วก็บวกเจ็ดนะคะ เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่งค่ะอ่ะทีนี้เรามาเทียบชนกันดูนะคะ เรามาเทียบชนกันดูสองสูตรนี้ค่ะ อ่าเขามาตั้งแต่ สูตรนี้นะเขาจะมาก่อนนะคะสูตร สูตรนี้นะเขาจะชนกัน มีห้าเห็นไหมคะ มีห้านะ งวดที่สองนะงวดที่สองเขาก็จะชนกันที่มีหกนะคะท่านผู้ชม อ่างวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็จะชนกันที่ตัวเลขสองนะคะส่วนงวดนี้นะคะท่านผู้ชมส่วนงวดนี้จะชนกันที่ตัวเลขหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าตัวเลขหนึ่งก็จะไปชนกับสูตรหลักร้อยบนของเราสูตรนี้นะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนะ อ่าสมมติว่าสูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็จะมาชนกับหลักร้อยบนของเรา ตัวเลขศูนย์สูตรนี้นะคะอ่าศูนย์นี้นะคะเสร็จแล้ว อ่าส่วนหนึ่งนะคะหนึ่งก็จะมาชนกับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม จะมาชนกับสูตรนี้นะคะอันนี้จะเป็น หลักร้อยบน ทั้งหมดเลยนะคะแต่งวดนี้เขาไม่ชนกันเขาจะชนกันที่ตัวเลขหนึ่งนะคะสูตรนี้ไม่ชนใครนะคะแต่สูตรนี้สองสูตรนี้เขาชนกันที่หนึ่งนะคะถ้าตามหลักนะทั้งหมดก็ถ้าตัวนี้จะมีหกใช่ไหมคะอันนี้ก็มีหกนะอ่ะ ก็มีแล้วหนึ่ง หนึ่งนะคะหนึ่งนี้ชนกันสามสูตรนะคะอ่าชนกันสี่สูตรนะคะหนึ่งนะคะเพราะในนี้จะมีอยู่หนึ่ง สองสูตรนะคะอ่า อันนี้ก็หนึ่งนะคะก็สามสูตรสี่สูตรนะคะส่วนศูนย์นั้นนะชนกันอยู่สองสูตรนะคะอ่าส่วนตัวเลขหกนั้นชนกันสองสูตรนะคะเพราะฉะนั้นหลักร้อยนะคะเดี๋ยวที่พี่ช้างเขียนไว้นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูค่ะ หลักร้อยบนของเรานะคะก็ตัวเด่นนะคะก็เอาศูนย์กับหนึ่งนะคะส่วนตัวกันนะคะท่านผู้ชมเราก็เอา หกกับเจ็ดนะคะตัวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นนะคะอ่าส่วนสามตัวบนนะคะที่พี่ช้างสรุปไปทุกทุกสูตรทุกตัวนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู อ่า อันนี้นะตัวที่เรา ตัวที่เราคำนวณไปสูตรนี้เนาะตามหลักนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เราก็เอามากันนะคะเออเพราะฉะนั้น เราก็เน้นไปที่ตัวนี้นะคะ อ่ะก็ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกสูตรที่เขาชนกันที่ สองตัวบนนะคะห้าสามนะคะอีกสูตรนะอีกสูตรจะชนกันที่ห้าเจ็ดนะคะสองตัวบนนะคะแต่ว่าพี่ช้างจะเอา ศูนย์ไปจับคู่กับตัวนี้กับตัวนี้นะคะหรือเราจะเอาตัวเลขหนึ่งเนี่ยเอามาจับคู่แบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะอ่าถ้าเราเอาเลขหนึ่งนะคะมาจับเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็น ห้า สาม หนึ่ง ห้า สามนะคะหนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะที่เราจะจับเพิ่มเติมเข้าไปนะคะอ่าส่วนตัว ตัวเน้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้านะคะตัวกันนะคะหนึ่ง สองนะคะสาม สี่ ห้านะคะก็ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นนะคะ เราไม่รู้อนาคตนะคะท่านผู้ชมว่าออกอันใดนะคะ ก็กลับเผื่อนิดหนึ่งหากว่าชอบนะคะท่านผู้ชม ส่วนสองตัวบนนะคะก็จะตัวนี้นะคะตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนะคะก็ตัวนี้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะชนกันนะคะนี้ก็ชนกันนะคะ โซนตามในฝันนะคะพี่ช้างก็คิดว่าจะไม่พูดแล้วก็พูดสักหน่อยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะออกงวดนี้หรือเปล่านะคะตามในฝันนะคะ เออเดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะเขาก็มาตรงกับตัวนี้กับตัวนี้บ้างนะคะ เฉพาะ สองตัวบนนะคะ แต่สองตัวบนที่เราเน้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะส่วนอันนี้ก็เอาเป็นตัวกันก็กลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมก็จะมาตรงกันกับที่ในฝันบ้างนะคะในสูตรของเรานะคะ ที่ในฝันนั้นก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ก็ตามตามในสูตรก็ก็ชนกันเช่นกันนะคะตัวนี้ก็ชนนะคะ ตัวนี้ก็ชนกันนะคะอันนี้ก็ชนกันนะคะตัวที่เน้นๆที่ชนกันก็คือสี่ตัวนี้แหละค่ะตามในสูตรนะแต่ถ้ามาชนกับตามในฝันอีกทีก็คือสามตัวนี้นะคะ งงไหมคะ ฟังซ้ำๆนะคะถ้างงนะคะเออตัวกันก็ประมาณนี้นะกับเผื่อนิดหนึ่งหากว่าชอบนะคะท่านผู้ชม หรือเราเอาแค่นี้ก็พอก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ วันที่สองนะคะ พฤษภานี้นะคะสองห้านะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ